กินรถเลย
สบายดีทุกคนวันนี้ก็ อากาศค่อนข้างดีเนาะ
ดีบ่ได้เนี่ยมาอยู่วงแน่นเซิร์
เบิ่งลมทั้งหลังนี่ ตอนนี้กำลังสิเดินทางไปยูเนียนมอลล์ ฝนก็ตก เดี๋ยวจะ
เก็บเลย
ลมก็ลมนะพายุเข้า ทั้งพายุทั้งไวรัสช่วงนี้ เดี๋ยว เบิ่งเมฆกันไหลไวๆเนาะนี่ให้เบิ่ง
มันจะได้ไปต่อแถวอยู่ที่
กำลังสิไปยูเนียนมอลล์
เอาอันนั้นรถไปเอารถละ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห จ้องเกาบ่อยู่แหละตอนนี้ เปียกไว้ละ
โอ้ยเจ็บเล็บไว้
โอ้ เหยียบน้ำใส่
อ่ะเล็บมันนอนก็ทำ
ใครแต่ว่าตกบ่แห้งเนาะ แต่ว่า ลม ช่วงนี้ไปใส่มาใส่กะ อย่าลืมใส่แมสเนาะผ้าปิดปาก เพื่อความปลอดภัย แต่ก็ สิหาซื้อยากแนวนั้นนึง เห็นบ่สาวยุ้ยก็ต้องได้ใส่ เดี๋ยวให้เบิ่ง ข้างหน้าเอาเนาะ คันตกแห้งนี่ท่วมเลยในแถวนี้
สวย
โอ้โอ้
หลับไม่หลับเลย
<laughs> เอาขึ้นเทิงนี่ขึ้นเทิงนี่ เมื่อวานนี้แดดแดด มื้อนี้ฝนตกมื้อนี้ เบิ่งลม โอ้ อือ
จองไปแล้ว
<laughs> โอ้ยไปเลย <laughs> รุดเลย
เดินสิไอ้แม่อยู่นี่เดินเข้ามา
โอ้ยเปียก ขับได้ปะ
ลองไปเลย
เออ <laughs> นี่ก็แข่งฝนมา
เปียกหมดเลย
ฝนตก อ่ะ ทางด้านในเขาเจ้าเข้าไปก็สิมีกวด ไวรัส อืม
เดี๋ยวไปสองแถวได้นะครับ
กวดไวรัสก่อน เพื่อความปลอดภัย
นี่นะครับ 34
36นะครับ 36ถ้า37นี่บ่ผ่านแหละ37แม่นบ่ผ่าน โอ้คนหลายอะไร เขาเจ้าเฮ็ดหยังวะ เขาเจ้าเฮ็ดหยัง
จะบุกจักเข้าไปได้
ฮะ คนคือหลายวะ
ลาที่สุพรรณเขาบอกให้ค่ะ
ฮะ
สุพรรณเขาบอกให้
เออ เออ มันยังบ่ฮอดโมง ยังบ่ฮอดโมงเปิด วันนี้วันอาทิตย์ เท่าไหร่ก่อนเจ้า จักจุด ฮะ
แล้วเขา เข้าบ่าย
แปลกใจคนคือหลาย
มันไม่เปรี้ยวหรอ
มีแต่แม่ค้า
<laughs> บ่แม่นว่าคนมาเลาะหลาย
ไปหาตะกร้อฝนลงเม็ดนิ่มเลย
ตกใช่ไหม โกหาต้องตะกอปีเด
เดี๋ยวมึงไปที่น่ะมดไม่มีเลยเนี่ยไปเลย ไปมันเยอะเดี๋ยวตกท้อง มาเต็มเลยท้อง
แต่แม่นเป็นคนชอบคือสิดีหลายๆนะเนี่ยอันนี้มีแต่
แม่ค้า
เออมีแต่พ่อค้าแม่ค้าทั้งนั้น
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe
บายก่อนเลย
ให้กำลังใจแหน่เด้อบ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้า ช่วงนี้บ่ค่อยมีคลิปลงเพราะว่าบ่มีเวลา แล้วก็ ไวรัสช่วงนี้เนาะโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย